Introduce yourself, please.
English
日本語
日本語ですね。はい、私はパタパルワトと申します。えっとね、ティナップから参りました。よろしくお願いします。
ทำอะไรอยู่คะ
เอ่อตอนนี้กำลังหั่น เอ่อแซลมอนนะครับ หรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าซาเกะนะครับ or salmon นะครับอ่าวันนี้ผมจะทำซาชิมิแซลมอน ครับ ไม่รู้จะกินได้ป่ะฮะ จริงๆไม่ต้องทำอะไรฮะหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นนะครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ วันนี้รายการครัว ขากของเรา <laughs> จะมีอีกหลายเมนูให้ได้ติดตามกันนะครับ เริ่มจากเมนูนี้เมนูแรกคือซาชิมิง่ายที่สุดนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมีอาหารจากฝรั่งเศส อาหารจากอิตาลีนะครับ อาหารจาก Western นะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยอาหารอีสานนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ได้ดูกันในรายการครัวขากขากกับเชฟเอียนมาร์ค
Mark
นะฮะ <laughs> วันนี้ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ครัวขากขากกับเชฟ เอียนมาร์ค
เอียนมาร์คทุย วันนี้เราจะทำ โอทาเตะอบโชยุแล้วก็อบเนย
โอทาเตะหน้าตาเป็นไงคะ
ครับ เป็นอย่างนี้แหละโอทาเตะเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่น
ต่างกับหอยเชลล์
เพราะว่า
阿拉สก้ายังไงคะ
阿拉สก้ามันไกลไป อันนี้ญี่ปุ่นพอ
โอเค
เออ
อ่า เริ่มค่ะ
อันดับแรกก็เอาโอทาเตะมาหั่น ประมาณ หั่นครึ่งก็พอนะครับ จะได้คำนี้แต่ถ้าเกิดมันใหญ่ไปจริงๆก็หั่นสักอีกนิดนึงหนึ่งเพราะว่าโอทาเตะค่อนข้างจะหนา จะได้อุ้มซอสเยอะๆหน่อย ต้องหั่นหมดนี้เลย ก็
อ่ะหันไปไม่ต้องพูด
หั่นได้คือมันเต็มเขียงเลยต้องเอาแบ่งใส่ ถ้วยฟลอยด์ก่อนทำการอบ ก็แบ่งเป็นครึ่งเท่าๆกัน เพราะเราจะทำสองแบบ
ทำอะไรบ้างคะ
อบชีสเอออบเนยกับอบ โชยุครับ
อบเนยเหรอคะเชฟ เตรียมเนย
ช้ำไหม
อ๋อไปแช่เย็นใช่ป่ะ
มันไปโดนอยู่ช่องฟรีซอืม
อันนี้เห็ดอะไรคะ
เห็ดชิทาเกะ
เหรอ
เออ
ไมตะเกะ และยามาบูชิตะเกะ
อืมรวมกันเป็นแบรนด์ แล้วใส่เห็ดเข้าไป ต่อไปเราก็ จะใส่เนยนิดนึงเพื่อให้หอม
ตามสบายนะพี่ไปแล้วนะ
มันก็ใส่กันเปื้อนเข้าไปอย่างนี้ นะฮะอันนี้เราจะทำอบโชยุก่อน
อืม บอกเขา ใช้ได้หมดเลยนะ พรุ่งนี้จะเอาไปบ้านนู้นใช่ไหม พี่กินไม่เป็นหรอกไอ้แยมไอ้เนยอะไร
ค่ะ
อืม อืม
นะฮะ ตามสูตรบอกว่าให้ใส่เนยนิดนึง แล้วก็ใส่โชยุเข้าไป
โอ้ โห พอแล้ว
ที่เหลือก็
เค็มนะ
<coughs> แล้วก็ห่อครับ แล้วก็ใส่เตาอบ
อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง
อย่างที่หนึ่ง
อบโชยุ
โชยุ
กิน
กินกินมากไม่มันเยอะนะ
ก็ไม่
อันนี้อบเนยนะคะก็คือใส่เนย
อันนี้อบเนย ใส่เนยและก็เกลือ
โอเค
แล้วก็คลุกเล็กหน่อยเพราะว่าเราต้องการให้เนยอยู่ข้างล่างจะเหมือนกับโชยุโชยุมันเป็นน้ำเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ ไปทั่วอยู่แล้ว คนแบบนี้
มุกซกชะ
ซกมก
อร่อยไหม
กินไหม
ไอ้นี่เอาออกไปเลยไหมหรือว่ายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออันหนึ่ง
จำได้ว่าหนังยังไม่กรอบเลยอะ
ฮะ
นี่ไปเลยได้ไหม มันจะเย็นแล้ว
รู้สึกจะให้ดีใส่พริกไทยหน่อยดีกว่านะ
ได้ค่ะพี่ไทยหมุนหมุนค่ะ
อ่ะค่ะ
แป๊บนึง
มือเละมากค่ะ
พี่ไทยหมุนหมุนมา ข้างบนค่ะ เอาเอามาหมุนเลยค่ะอันนี้เป็นหมุนเลยค่ะ
อันนี้ผู้ช่วยเชฟ ชื่อเชฟ
เชฟอะไรคะ
เอียนกว่า
เบิร์ดคือมือ
เอียนมอร์
เอียน
เอียนมอร์ อันนี้เอียนมอร์
พอยังครับ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วครับเสร็จแล้วเราก็จะห่อปิดแล้วก็อบ เป็นเวลา สามสิบนาที
สามสิบนาทีเลยเหรอ
โอ้ไม่รอนะ
ตั้งนาฬิกาด้วย
นี่คือเมนูใหม่ล่าสุดที่ออกเพิ่งออกมาจากเตานะฮะเมนูชื่อว่าโอทาเตะนะครับ เป็นเอาการเอาเห็ดอบซอสชีสใส่โชยุ แล้วก็มีสาหร่ายโอทาเตะนะครับ
เดี๋ยวสาหร่าย
มัน
โอตาเตะอ่ะ
มันที่มันใช่สาหร่ายปะ
สาหร่ายวากาเมะไหม
วากาเมะอ่าวากาเมะ
สาหร่าย
เราเราจะเรียกอาหารประเภทนี้ว่าโอทารุนะ <laughs> ชื่อเมือง ครับเดี๋ยวมาดูว่า มั่วไปหมดแล้ว
รสชาติค่ะ
รสชาติเดี๋ยวต้องขอชิมนิดนึงครับ ขอชิมน้ำ
ขนาดสีจริง
เอียนมาร์กนะ
จริงเหรอ
เอียนมาร์ก
ไหน อย่าใช้แฟลชเยอะ เอาเดี๋ยวมันสะท้อน
เออสะท้อน อืม
เป็นไง
どう
สุดยอด
どうですか
เอาแล้วแต่งงาน
อะไรค่ะ
うまい
แต่งงานถ่ายรูปเจ้าสาว
เวอร์เวอร์ไหมฮะ
แต่งงานถ่ายรูปเจ้าสาว ใช้แฟลชใช้แฟลชอ๋อใช่
อันนี้แขกคนใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวปิดหน้าไว้ไหม
อ่ะกรุณาแดกขนมจีนนะสามสิบสิบห้าจับแล้วก็เนี้ยวันนั้น
เอารีเฟกบังไว้เจ้าบ่าวใส่หมวกแก๊ป